ชื่อของอดีตพระเอกลูกครึง่งสเตฟนานทัสิ์กลับมาเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ครั้งหลังมีกระแสแบนด์เกาหลีนั้นทำให้หลายคนไปขุดคลิปของสเตฟานที่เคยมีปัญหากับชาวเกาหลีหลังได้มีโอกาสไปเที่ยว7วันมีเรื่องชกต่อยกับคนเกาหลีไปถึง4ครั้งจนเจ้าตัวแบรนด์ไม่ไปเหยียบเกาหลีใต้อีกเลยแน่นอนว่าวัยรุ่นยุคใหม่หลายๆคนไม่รู้จัก จึงเกิดการตั้งคำถามว่าสเตฟานคือใครจนนำไปสู่การขุดภาพขุดเรื่องราวเก่าๆมาเล่าแชร์กันสนันโซเชียลซึ่งหากย้อนกลับไปช่วงยุค90สเตฟานนั้นโด่งดังมากๆเป็นพระเอกดังระดับตัวท็อปทางช่องเจประกบคู่นางเอกแถวหน้ามาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภาโนนวรนุชและกบสุวรรณจนยุคนั้นมีวลีฮิตติดหูว่า หล่อเหมือนสเตฟานนั่นเอง